และรังวัดนะคะมีรังวัดแบบไหนบ้างแบ่งเป็นกี่ประเภทนะคะรังวัดแรกนะคะก็คือรังวัดสอบเขตชื่อก็บอกอยู่แล้วว่ารังวัดสอบเขตก็คือการที่เราให้เจ้าหน้าที่ที่ดินเนี่ยนะคะไปรังวัดดูนะคะว่าขนาดที่ดินเนี่ยมันตรงกับที่เราจะซื้อขายกันไหมตรงกับที่ในโฉนดไหมนะคะข้อที่2เราจะได้รู้ด้วยว่าหมุดหมายนะคะแนวเขตที่ดินเนี่ยมันอยู่ตรงไหนแน่นะคะแล้วก็เจ้าหน้าที่รังวัดก็จะบอกเราด้วยนะคะอันนั้นคือการรังวัดสอบเขตรังวัดที่2ค่ะก็คือการรังวัดเพื่อแบ่งแยกที่ดินอย่างกรณีนี้ก็คือแบบคุณพ่อคุณแม่อย่างเงี้ยนะคะมีที่ดินแปลงใหญ่ และแบบอยากจะแบ่งที่ดินแปลงเล็กๆให้กับคุณลูกอย่างเงี้ยใช่ไหมคะเรียกเจ้าหน้าที่มารังวัดเพื่อแบ่งแยกแปลงที่ดินค่ะหรือว่ากรณีที่เขาจะจัดสรรที่ดินขายอย่างนี้ใช่ไหมคะเขาก็จะเอา แปลงที่ดินแปลงใหญ่แล้วก็มาแบ่งเป็น แปลงย่อยอย่างเงี้ยค่ะก็เรียกว่ารังวัดแบ่งแยกนะคะหรือว่าอีกกรณีหนึ่งนะคะกรณีที่3นะคะก็คือการรังวัดเพื่อรวมโฉนดนะคะก็จะมีแบบพวก ซื้อที่ดินหลายๆแปลงนะคะแล้วก็อยากจะรวมให้มันเป็นโฉนดเดียวสวยๆอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าเราเนี่ยนะคะ ซื้อที่ดินแปลงข้างๆและอยากจะรวมเป็นโฉนดเดียวกันอันนี้ก็ถือว่าเป็นการรังวัดเพื่อรวมโฉนดค่ะและถ้าจะทำรังวัดนะคะตอนนี้นะคะก็ไปแจ้งได้เลยนะคะยื่นขอรังวัดนะคะที่สำนักงานที่ดินหรือว่านะคะเราผ่านแอปพลิเคชันนะคะ EQ Land ก็ได้ค่ะตอนนี้เขาก็อำนวยความสะดวกให้แล้วแต่การรังวัดสำหรับบางเขตนะคะใช้เวลานานมากหลายเดือนนะคะก็ต้องระวังตรงนี้ไว้ด้วยนะคะวางแผนให้ดีค่ะ